สวัสดีครับพบกับเจมส์ขลุ่ยนะครับวันนี้จะมารีวิวขลุ่ยไม้รวกของอิ่มบุผานะครับ ไม้รวกของอิ่มบุผาจะมีหลายเกรดนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาแยกเกรดกันยังไงเดี๋ยวต้องถามคุณลุงอุทิศอีกทีนึงนะครับ มาพูดถึงไม้รวกไม้รวกจะเป็นไม้ที่มีเสี้ยนตรงนะครับทำให้เนื้อเสียงที่ออกมาดี อันนี้ก็มีช่างขลุ่ยบอกผมมาอีกทีนึงนะครับ อีกอย่างก็คือไม้รวกเป็นขลุ่ยที่มีราคาถูกแต่ว่าเสียงหวานเสียงนุ่มเสียงสุดยอดครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ทราบเรื่องการดูแลรักษานะครับพี่ๆท่านใดทราบหรือว่าผู้รู้ท่านใด รู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาไม้รวกให้มีอายุการใช้งานนานขึ้นก็ ช่วยเขียนลงมาข้างล่างตอบกระทู้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงนะครับคู่ควง เป๊ะเลยนะครับ ครับโทนเสียงก็จะออกหวานๆสไตล์ไม้ลวกนะครับ ผมขอฝากไว้ว่าพี่ๆท่านใดที่มีความรู้ใน ด้านการดูแลรักษาไม้ลวกก็ สามารถช่วยกันตอบกระทู้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ